สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การกดคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคน ทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเป็น guideline นะคะ บางครั้งได้สอดแทรกเข้าไป เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เจอรักแท้ แล้วก็เจอคนที่ใช่จริงๆว่าคนที่ใช่เนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ คนที่ใช่การในช่วงของการรู้จักกัน การดูใจกัน การ take time กันนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ อะไรที่บ่งบอกว่าเจอคนที่ใช่ หรืออะไรที่มันควรที่จะเป็นไปยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ ทีนี้ Random อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ของเรานะคะ เราจะมาดูในส่วนของคอนเทนต์นะคะ กับความสุขที่แท้จริงของรักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ เป็นอย่างไร มาดูซิว่าความสุขที่แท้จริงของรักแท้นะคะ ทุกคนต้องอยากจะพบความสุขที่แท้จริงของรักแท้นะคะ <laughs> อย่าเพิ่งออกมานะคะ ไพ่นะคะ ขอพลังงานนะคะ แห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงทุกคนนะคะ ที่ฟัง Random อี พี ที่ หกสิบเจ็ด นี้นะคะ กับคอนเทนต์ของเรา ความสุขที่แท้จริงของรักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ ขอพลังงานให้กับทุกๆคนที่ฟัง Random อี พี นี้ค่ะ ความสุขที่แท้จริงของรักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณค่ะ สี่เหรียญนะคะ จะเป็นสี่เหรียญของความหวงแหนนะคะ ในเรื่องของความรัก หวงแหน ความสัมพันธ์นะคะ จะไม่ยอมให้คุณไปไหน คลาดสายตา นะคะ แล้วก็เวลาที่คุณได้รู้สึกถึงกัน คุณจะรู้สึกว่า ผูกพัน ลึกซึ้ง นะคะ แล้วก็มีความสุขความโรแมนติกมากๆเลย คุณสองคนจะรู้กันได้ด้วย ด้วยใจด้วยความรู้สึกของคนทั้งสองคนนะคะ ว่ามีความหวงแหน กันและกัน หวงแหนความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าจะไม่ให้ใครมาพังความสัมพันธ์นี้ ไม่ทำให้คุณเจ็บ ไม่ทำให้คุณเสียใจนะคะ เพราะว่าเป็นสี่เหรียญที่ฉันจะเห็นคุณค่าของตัวเธอนะคะ ไม่ว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันจะเห็นคุณค่า ของ ความรักของเธอที่เธอมีให้กับฉันนะคะ ถ้าเป็น ท่านผู้ชายนะคะ เจ้าชายก็คุณผู้ชายสลับตัวตนเอานะคะนะ สี่เหรียญเห็นไหมคะว่าเป็นการหวงแหน นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์หวงแหนเธอเหลือเกินนะคะ เพราะฉันจะรักแล้วก็เห็นคุณค่าของเธอดังดวงใจ แปดถ้วย ถึงแม้ยังไงฉันก็ยังคง ไม่ทำให้เราสองคน ห่างกันไปไกลหรือนานเกินไป เพราะว่าแปดถ้วยมันมีเรื่องของ การ ทิ้งระยะห่าง การทดสอบดูใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ มันจะมีเรื่องอะไรที่มันยังคงค้างคาแบบแปดถ้วยละ มันจะมีเรื่องพิสูจน์ใจกันเกิดขึ้นนะคะ รอให้ครบสิบถ้วย เดี๋ยวมาดูซิอะไรอีกนะ เขาจะหวงแหนคุณ แม้ว่าเขาจะอยู่ห่างจากคุณ แม้ว่าคุณกับเขา จะไม่เข้าใจกันก็ตาม เพราะเขาจะเก็บคุณไว้อยู่ในหัวใจเสมอ The Tower คุณกับเขาจะมีเรื่องที่เซอร์ไพรส์ แล้วก็ เหมือนกับว่ามีเรื่องราวที่ทำให้ เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ทุกช่วงครั้งที่ได้เจอกันหรือว่าที่ได้คุยด้วยกันนะคะ The Tower ความสุขที่แท้จริงของความรัก หก หกถ้วยค่ะ หกถ้วย คุณจะได้พบเจอคนในอดีตชาติของคุณนะคะ เพราะเป็น The Tower แล้วก็หกถ้วย แปดถ้วย คุณจะได้พบเจอคนในอดีตชาติของคุณ หรือว่าคนที่คุณรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้นะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆนานมาแสนนานแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เคยมีพื้นฐานในการเจอกันมาก่อนนะคะ คุณจะได้เจอคนในอดีตชาติ หกถ้วย คนที่คุณรู้สึกว่าครั้งแรกที่ได้เดทกันนะคะ ได้นัดเจอกันรู้สึกว่าตกหลุมรักกันมากๆเลย มีความผูกพันนะคะ รู้สึกมีความผูกพันเหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนาน แสนนานมากๆ รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง มันมีความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกอบอุ่น และก็คุ้นเคย อย่างที่เคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อน และก็ไม่เคยได้รู้สึกแบบนี้กับใครเลยนะคะ และคุณจะได้พบเจอกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็มีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ บ่อยครั้งนะคะ คนคนนี้ แม้ว่ามีความรู้สึกของการห่างไกลแค่ไหน หรือมีปัญหายังไง นะคะ คนในอดีตชาติคนนี้เขาจะยังคงหวงแหนความสัมพันธ์เพื่อที่จะได้กลับมาเจอกับคุณอีกนะคะ The Hierophant ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีการ commitment กันตั้งแต่แรกเจอนะคะ เหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกของคนสองคนที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เดทกันได้รู้จักกันก็ตกหลุมรักเธอจนหมดหัวใจ รู้สึกว่าตกเป็นของกันและกันตั้งแต่ทั้งความรู้สึกและสายตา เพราะมีความผูกพันกันมาตั้งแต่เนิ่นนานตั้งแต่สมัยอดีตชาตินะคะ ที่ที่ผ่านมาแล้ว และคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักสันโดษนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย สามารถอยู่คนเดียวได้ ผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมาย อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ นะคะ สี่ดาบ King of Cups สี่ดาบ คุณสองคนจะมีการทิ้งห่างกันออกไปแน่นอน มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ใจกันเกิดขึ้นค่ะ ราชาถ้วยผู้นี้นะคะ King of Cups เขาเป็นธาตุน้ำนะคะ คนธาตุน้ำเป็นคนที่อบอุ่น นะคะ friendly อบอุ่น เป็นผู้ใหญ่แล้วก็จิตใจดี น่ารัก อ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่ sensitive เป็นคนที่รักธรรมชาติ รักทะเล รักสัตว์ เป็นคนที่ชิลๆ สบายๆ นะคะ นิ่งๆ เงียบๆ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ผ่านอุปสรรคเรื่องราวอะไรมาอย่างอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบ พอได้เจอความเจ็บปวดเสียใจในอดีตมาก่อน ทำให้รู้สึกว่าอาจจะชอบอยู่นิ่งๆ เงียบๆ คนเดียวนะคะ แปดไม้เท้า คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครคนใดคนหนึ่งอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณอาจจะได้เจอกันออนไลน์ก็ได้นะคะ ได้เจอกันออนไลน์แล้วก็ได้มาพูดคุยซึ่งกันและกัน ได้มาเดทซึ่งกันและกัน คนคนนี้แม้ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะทางไกล อายุที่ต่างกัน ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษานะคะ หรือว่าต่างจังหวัด หรือว่าคนไทยอยู่ต่างจังหวัดห่างไกลกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ตัวตนของเขาคนนี้เป็นคนธาตุน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เขาจะเจอคุณ และคุณกับเขาจะมีเรื่องที่พิสูจน์ใจและทดสอบใจกันเกิดขึ้น แม้ว่าเรื่องราวนั้นมันจะเป็นความห่างไกลหรือเป็นความไม่เข้าใจอะไรก็แล้วแต่ มันจะรู้สึกว่ากระทันหันและไม่ทันได้ตั้งตัว แต่คุณสองคนเขาแต่เขาอะค่ะก็จะรอคอยการกลับมาหาคุณแบบจริงจังแบบการคอมมิตเมนต์ถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาในการรอคอยนะคะเอ่อสามดาบนะคะทุกคนไม่ใช่สี่ดาบสามดาบ แม้ว่าเป็นการรอคอยแบบมีอุปสรรคแม้เป็นการรอคอยแบบที่ช้านานแต่เขาก็ จะกลับมา ติดต่อคุณ ติดต่อสื่อสาร พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คือมันจะมั่นคงนะคะ ความรู้สึกมันจะมั่นคงมากๆ รักแท้ แม้ว่าจะห่างไกลแค่ไหน มีอุปสรรคยังไง คนสองคนก็รู้สึกว่าฉันเชื่อใจซึ่งกันและกัน วางใจซึ่งกันและกัน คนคนนี้อาจจะมีบาดแผลมาก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นราชา ราชาถ้วย สามดาบ เขาอาจจะเคยมีอดีตที่เจ็บปวด อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายการหย่าร้างมา แล้วก็เจ็บปวดสาหัส เจ็บปวดแสนสาหัสเรื่องรักสามเศร้ามาก่อนก็ได้ คือเป็นคนที่เจ็บมากๆนะคะ โดนทำร้ายจิตใจที่เจ็บมากๆ เพราะฉะนั้นเขาเลยรู้สึกว่าสันโดษมากๆ เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ ด้วยความที่ว่า เขาเวลาที่เขาชอบใครเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเทใจให้หมด นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดมากแล้วก็จริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย เป็นคนน่ารักนะคะ อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อัธยาศัยดี แล้วก็เป็นคนที่แบบ ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะ พึ่งพา ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี อัธยาศัยดีนะคะ และเป็นคนที่มีบาดแผลเจ็บปวดมากๆ เป็นคนที่ sensitive ด้วยนะคะ อ่อนไหวนะคะ sensitive บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเห็นน้ำตาเขาเล็ดๆก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าถ้ามีอะไรสะเทือนใจที่เขารู้สึกว่ามันมันสะเทือนใจเขามากๆนะคะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างกะทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว คุณจะรู้สึกว่าช่วงเวลาที่หายไป ช่วงเวลาที่ ติดต่อมา มันอาจจะรวดเร็วกระทันหัน หรือมันจะอาจจะเกิดเรื่องแบบว่าเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นอย่างประหลาดใจว่า เอ๊ะ ทำไม ถึงได้ส่งข้อความมาคุยหรือพูดคุยหรือว่าความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ในครั้งที่สองหรือว่าในครั้งต่อมานะคะ เพราะมันจะมี การรอคอยการกลับมาได้พบเจอกัน คนคนนี้เขาจะรู้สึกว่า หวงแหน นะคะ ความรักความสัมพันธ์มาก แม้ว่าอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนมั่นใจในความรู้สึกของเขานะคะ คือมันเป็นอารมณ์ของคนที่มั่นใจความในความรู้สึกของตัวเอง รอคอยนะคะ แต่ก็ยังคงใช้ชีวิตในตัวเองประจำวันต่อไป เขาเป็นคนที่ มีความ มีความตั้งใจสูงที่จะมองหาความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ ซีเรียส และเป็นคนอดีตชาติของคุณที่จะกลับมาทำให้รู้สึกว่าต้องมีการใช้เวลานะคะ กันมากขึ้น มันจะเป็นความสุขที่มีการฝ่าฟันในเรื่องของอุปสรรคเกิดขึ้น ความห่างไกล ความอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาคนนี้ ก็รู้สึกว่าหนักแน่น นะคะ มากๆเลย และเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขามันเพิ่มพูนทุกวันเวลาที่ห่างไกลจากคุณ มันมีความคิดถึง ซึ่งคุณและเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกนะคะ ในวินาทีนั้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณสองคนได้ พูดคุยกัน ได้เจอกัน ได้ปรับความเข้าใจกัน ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง และจะสานความสัมพันธ์ วันนั้นคุณจะรู้สึกว่าคุณกับเขาได้เปิดเผยความในใจทั้งหมดเลย และเขาจะตอบคำถามภายในใจของคุณได้ดีมากกว่าใครทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่อยู่ในใจนะคะ ทำไมอะไรยังไง คนที่จะตอบได้ดีที่สุดนะคะ คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก็คือ รักแท้ของคุณ นะคะ นี่คือคอนเทนต์ของเรา ความสุขที่แท้จริงของรักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ เขาจะรู้สึกว่าหวงแหนความสัมพันธ์ ถึงแม้จะมีเรื่องราวที่ต้องห่างกันไปไงก็ตามนะคะ เพราะว่าเป็นคนอดีตชาติของคุณ เป็นคนที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเขาจะกลับมาคอมมิตเมนต์กับคุณ ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกของการที่ ต้องรอคอย ต้องห่าง ต้องใช้เวลาในการ take time หรือต้องอะไรก็ตามแต่ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด ยังไงเขาก็จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะ กับคุณให้ได้ เดี๋ยวขออีกสักสองใบนะคะ อัศวินเหรียญนะคะทุกคน เหมือนกับความสัมพันธ์น่ะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง นะคะ อัศวินเหรียญช้าๆ นิ่งๆ แต่มีความมั่นคงมากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคนคนนี้เขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดี รักแท้ควรจะเป็นไปยังไงนะคะ มันจะโฟลว์ มันจะมีความสุข และมันจะปลอดภัยมากๆ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่แท้จริงของความรัก คือมันจะซื่อสัตย์ต่อกันเท่าเทียมกัน แล้วก็มั่นคงซึ่งกันและกัน รักแท้ซึ่งกันและกันจะไม่ทำให้ให้จะไม่ทำให้คนสองคนได้เจ็บปวดเสียใจ ร้องไห้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะ เสียใจแล้วก็เจ็บปวดเหมือนกัน ถ้าคุณมีความสุข เขาก็จะยิ่งมีความสุข เพราะฉะนั้นรักแท้จริงๆ ความสุขจากรักแท้จริงๆ รักตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นต่างคนต่างรักตัวเองเติมเต็มใจให้ตัวเองแล้ว คนสองคนมาเจอกันก็จะรู้สึกว่าเติมใจซึ่งกันและกัน เราจะไม่ได้ต้องการอยากที่จะให้เขามาให้ความสุขเรา เอ่อเลย คือเราจะให้เขาให้เขาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน เพราะฉะนั้นเขาก็จะมาให้เรา ให้เราเหมือนกัน ให้ความสุขกับเรา เขาไม่ได้หวังเรา แต่อยากให้เราอ่ะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เช่นกัน และเมื่อไหร่ที่เราเจอกัน เราจะรู้สึกว่ายิ่งเพิ่มพูนความสุขนะคะ ความเป็นรักแท้ให้มากขึ้นนะคะ มันจะนิ่งๆช้าๆ แต่มีความมั่นคง คุณจะรู้สึกว่าโฟลว์และมีความสุขมากๆ ครั้งแรกที่ได้เจอกันแล้ว รู้สึกว่าใช่ รู้สึกว่าเป็นคนในอดีตชาติแล้ว แต่ครั้งต่อไปอะค่ะ เหมือนกับว่าช่วงเวลาในการรู้จักซึ่งกันและกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีเรื่องที่ห่างกันนะคะแต่ก็ยังมั่นคงกันและกันนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะคุณจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆความรักใหม่ๆเป็นความสุขที่แท้จริงของรักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นหนึ่งถ้วยที่สวยงามหนึ่งถ้วยที่เต็มไปด้วยถ้วยถ้วยใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆแบบมีความสุข และเป็นความสุขแท้จริงเลยเพราะฉะนั้นการที่เรารักตัวเองและดูแลตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ตัวเองมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นคนในอดีตชาติของคุณคนนี้ นะคะ ราชาถ้วย นะคะตัวตนของเขาออกมาแล้วเขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความอบอุ่นมีความสุขมั่นใจนะคะแล้วก็มั่นคงซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆเลยนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันนะคะคุณสองคนก็จะไม่ ไม่หวั่นไหวนะคะไม่ไม่ ไม่หวั่นไหว ไม่คลางแคลง ไม่หวาดระแวงนะคะ มั่นคงซึ่งกันและกัน เดี๋ยวเรามาดู Romance Angel สักสองใบนะคะ ฮันนีมูน คุณจะได้ฮันนีมูนรอบโลกเลยนะคะ หรือว่าทั่วประเทศไทยเลยก็ได้นะคะ หรือว่าฮันนีมูนสองคนที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่มีคุณและเขามีความสุขซึ่งกันและกันนะคะ ขออีกสักสองใบ Very soon ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ จงเคลียร์ energy พลังงานเก่าๆออกไป คุณจะได้เจอความสุขที่แท้จริงของรักแท้ เพราะว่าเป็นความรักที่โรแมนติก แล้วก็มีความสุขมากๆ คุณจะรู้สึกว่ามันมั่นคงนะคะ มันมั่นคง มันมีความสุข แล้วมัน flow มันจะไม่มีเรื่องราวที่ทำให้คิดเยอะ คิดมาก แล้วก็ปวดหัวใจ Children คุณจะรู้สึกว่ากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นความรักที่เหมือนเด็กๆที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย ให้มันปล่อยไปในแต่ละวันให้มันมีความสุขมากๆ เพราะว่า รักแท้เขาจะไม่ทำให้เราเจ็บปวด รักแท้เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจนะคะ เราจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง เราจะเป็นตัวตัวของตัวเอง แล้วเขาจะเข้ามา support และดูแลคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ very soon ด้วยนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ขอคำตอบนางฟ้าหนึ่งใบค่ะ If you believe ค่ะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะได้เจอความสุขที่แท้จริงของรักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ มันจะเกิดขึ้น พลังงานแห่งจักรวาล Universe สนามแม่เหล็กที่ยิ่งใหญ่นะคะ คือจักรวาลข้างนอกนั่นเองนะคะ Universe ของเรา เพราะฉะนั้น จงเชื่อในพลังงานความคิดแห่งแรงดึงดูดของตัวเอง เชื่อว่าตัวเองจะได้เจอรักแท้ และคุณจะได้เจออย่างนั้นแน่นอน ไม่ว่ามันจะเร็วหรือมันจะช้า timing time frame ของชีวิตคนเราไม่เท่ากันนะคะ บางคนเจอแล้วแต่งงานเลยก็มี บางคนเจอแล้วห่างกันไป กลับมาปีสองปีก็ได้แต่งงานกันก็มีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าชีวิตของเราอะค่ะ มันจะไป อยู่จังหวะอยู่ที่เลขอะไรของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันดีกว่านะคะ ว่าได้เลขอะไรเนาะ ถ้าคุณเชื่อ if you believe เลขหนึ่งค่ะ เป็นเลขหนึ่งที่เริ่มต้นได้สวยงามมาก คุณจะเจอรักแท้ที่เป็น คนที่เข้ามา support ดูแลคุณเป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เริ่มหนึ่ง หนึ่งถ้วย การเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้ไปฮันนีมูนมีความสุขเป็นน้ำผึ้งนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำผึ้งพระจันทร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความรักความโรแมนติก ได้เจอความ ความสุขที่แท้จริงของรักแท้นะคะ ว่าเป็นอย่างไร และเจอรักแท้คนที่ใช่เร็วๆนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ อี พี ที่ หกสิบเจ็ด กับ Random ของเรา ขอให้พลังงานทุกคนนะคะ มีความสุขสมหวังเจอรักแท้ แล้วก็แต่งงานเร็วๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ